สะสะสวรีพอร์ตเจากโอไฮโอคู่แข่งของประธานดีโดนัทรัมป์ก็ออกมายืนยันคําถามกับดักโจไบเดนมีความชอบธรรมในการเป็นประธานดีต่อได้อย่างไรนะครับนั่นก็คงจะเป็นแรงกดดันที่กําลังเกิดขึ้นฮะของโจไบเดนในขณะที่รีพับลิกัน่ะก็กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะลำบากในขณะที่ประเทศที่กำลังทำสงครามอยู่ตอนนี้ นะครัไม่ว่าจะเป็นอิสราเอลไม่ว่าจะเป็นยูเครนหนาวเลยเดียวฮะเพราะว่าคราวนี้เมื่อเปลี่ยนประธานาธิบดีนโยบายต่างๆย่อมจะเปลี่ยนแปลงไป สวัสดีครับมาพบกับผมเทอศักดิ์เจียมขิดวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับช่วงนี้ก็ยังคงเดินท่ายอยู่นะครับก็มีประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศก็คงจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสหรัฐอเมริกานะครับเป็นสําคัญสําหรับวันนี้ เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์ฮะปรากฏว่าภัยคุกคามของรัสเซียจ่อหลังบ้านนะับยุโรปก็เต้นเริ่มสั่งเกณฑ์ทหารหลังยุคสงครามเย็นนะครับวิตกความขัดแย้งบานปลายกลายเป็นสงครามโลกครั้งที่3ในขณะที่ Microsoft นะครับเปิดตัว Cloud Stick นะครับผิดพลาดกระทบวิดโด w s 85ล้านเครื่อง ทั่วโลกนะครับผู้เชี่ยวชาญเตือนระวัง after shock นะครับนานหลายสัปดาห์สำนักข่าวเอเ n c y กับ AP รายงานระบบวินโดว์ทั่วโลกกว่า8.5ล้านเครื่องนะครับสร้างความแตกตื่นตั้งแต่เอเชียออสเตรเลียยุโรปอเมริกันไม่ต่างกับวิกฤต Y 2 K ที่เคยเป็นกระแสช่วงขึ้นทศวรรษใหม่ยุคปลาย90ะครับหลังค l า u ส์นะครับของบริษัทรักษาความปลอดภัยไซเบอร์ที่ใหญ่ที่สุด ของโลกเกิดพลาดอัปเดตซอฟต์แวร์แค่ครั้งเดียวสำนักการกำกับไซเบอร์สหรัฐอเมริกา CIS นะครับยืนยัน Microsoft ล่มไม่ใช่เป็นการโกโกรายผู้เชี่ยวชาญชี้ผลกระทบล่มยาวนานนะครับหลายสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับตอนนี้ก็ระบบ IT ทั่วโลกก็กลับมาใช้งานได้ ตามปกติทั้งสายการบินธนาคารนะครับแล้วก็สื่อทยอยใช้บริการสัภาระเอพนะครับปา่ยงานว่าสายการบินธนาคารและธุรกิจสื่อทั่วโลกนะครับกลับมาใช้บริการได้อีกครั้งอย่างช้าๆเมื่อวันเสาร์20กรกฎาคมที่ผ่านมาหลังระบบไอทีล่มครั้งใหญ่ที่สุดหนึ่งในรอบหลายปีที่ผ่านมาอันมีสาเหตุมาจากการอัปเดตโปรแกรมต่อต้านไวรัสกราว สไตร์ Strike, นะครับขณะที่หน่วยงานกำกับดูแลแห่งหลายแห่งนะฮะได้มีการเตือนว่าอาจจะมีการพยายามต้มตุนเพิ่มขึ้นหลังจากเกิดเหตุนี้ซึ่งก็รวมถึงข้อเสนอรีบูตคอมพิวเตอร์ด้านผู้เชี่ยวชาญชี้กรณีนี้สะท้อนว่าผู้คนและบริษัทมากมายเพึ่งพิงบริษัทเทคโนโลยีเพียงไม่กี่แห่งอย่างมากนะครับ อีกปรากฏการหนึ่งก็เป็นเรื่องนะครับที่เกิดขึ้นเสรีและความเท่าเทียมนะครับสารสูสุดบังกลาเทศนะครับดับวิกฤตประเทศสารพิพากษายกเลิกเก็บโควตาตำแหน่งงานนะครับของรัฐหลังเกิดการประท้วงเสียชีวิตไปกว่า100อนะครับรัฐบาลฮาซินาให้อำนาจยิงเมื่อเห็น สำนักข่าวรอยเตอร์เอเจนซี่และ AP นะครับรายงานว่าสารสูงบางกระเทศเข้าดับวิกฤตนะครับวิพากษายกเลิกการเก็บโควตาตำแหน่งงานรัฐให้ญาติทหารผ่านศึกสงครามก่อตั้งประเทศหลังนักศึกษาทั่ประเทศไม่พอใจความไม่เท่าเทียมเป็นผู้นำการเดินชุมนุมประท้วงนะครับดับล่าสุดไม่ต่ำกว่า100คนอัตบาลชิกฮาซีนา คับเคอร์ฟิวนะครับห้ามคนออกจากบ้านและให้อำนาจตำรวจยิงเมื่อเห็นได้นะครับในขณะที่ทรัมป์ก็ขึ้นเวทีปราศัยหลังจากรอดตายนะครับคุยโวกระสุนเพื่อประชาธิปไตยสำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าทรัมป์ขึ้นเวทีครั้งแรกหลังจากรอดชีวิตจากความพยายามลอบสังหารยืนยันตนเองไม่ได้เป็นภัยคุกคามประชาธิปไตยแต่สำนัก่อนเพิ่งรับกระสุนเพื่อประชาธิปไตย แถมเยาะเย้ยพักคเอโลซีโจมตีไบเดนเหมือนสุนัขและบ้าเหมือนตัวเลือดนะครับในขณะที่โจไบเดนก็ประกาศถอนตัวออกจากการชิงตำแหน่งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานะครับหนุนกัมราเฮลลิสนะครับผู้แทนของพรรคเดโมแครตคนใหม่ประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับตัดสินใจประกาศถอนตัวไม่ชิงเก้าอี้ผู้นำสหรัฐอเมริกา เมื่อวันที่21กรกฎาคมที่ผ่านมาหลังจากแรงกดดันอย่างหนักจากคนในพรรคเดโมแกรตที่เสื่อมศรัทธาในตัวเขาขณะเดียวกันก็ประกาศสนับสนุนให้รองประธานาธิบดีกัมราเฮริสถือตั๋วผู้แทนลงชิงแข่งขันกับโดนัลด์ทรัมป์ในศึกเลือกตั้งในวันที่5พฤศจิก,กายยนนี้ไบเดนวัย88-81ปีนะครับเสือเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาในตำแหน่งที่อายุมากที่สุดในประวัติศาสตร์ ยืนยันจะปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนครบวาระ20มกราคมปี2025และจะมีถ้อยถแถลงต่อคนอเมริกันทั้งประเทศภายในสัปดาห์นี้นะครับเขาบอกว่าแม้ผมจะมีความตั้งใจจริงที่จะลงเลือกตั้งอีกสมัยแต่ผมเชื่อว่าการถอนตัวเพื่อนเน้นยำ้ำนะครับทำหน้าที่ประธานาธิบดีให้สมบูรณ์แบบครบวาระจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดทั้งสำหรับพักผมและ ต่อประเทศชาตินะครับในขณะที่ทรัมป์นะก็เริ่มแล้วนะฮะปรากฏว่าเตรียมเปิดศึกโจมตีแฮรริสนะครับขยี้จุดอ่อนเอียวปัญหาผู้พยพแล้วก็ข้าวของแพงดอนทรัมนะครับผู้สมัครชิงประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาจากพรรครีบบิลิกันนะครับเตรียมปรา,ายัยแจกแจงให้ชาวเมริกันเห็นว่า รองประธานเทปดีกรรมาาลาเฮลิสนะครับซึ่งมีแนวโน้มจากคว้าตั๋วผู้แทนของพรรคเดโมแกรตต่อจากโจไบเดนมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับปัญหาผู้อุพยพเข้าเมืองผิดกฎหมายและวิกฤตค่ากรองชีพสูงในสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นสองประเด็นหลักนะครับที่เขาใช้หาเสียงเพื่อทวงคืนทำเนียบขาวในศึกเลือกตั้ง5พฤษภาคมนี้ แหล่งข่าวทีมหาเสียงของทรัมป์เปิดเผยกับรอยเตอร์ว่าอดีตผู้นำสหรัฐอเมริกามีแผนที่จะตบหน้าแฮร์ริสว่าเหมือนเป็นนักบินผู้ช่วยของไบเดนที่อยู่เบื้องหลังการกำหนดนโยบายสร้างความเดือดร้อนใจต่อผู้เลือกตั้งชาวอเมริกันนะครับทีมหาเสียงของทรัมป์ยังได้ส่งสัญญาณแล้วว่าจะพยายามผูกโยงแฮร์ริสกับนโยบายต่างๆของไบเดนให้แน่นที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อให้เธอถูกมองว่าเป็นส่วนต้องรับผิดชอบกับตัวเลขผู้พย,ยพผิดกฎหมายที่ไักลอบเข้าสหรัฐอเมริกาผ่านทางพรมแดนมกชิโกที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างมากมายภายใต้รัฐบาลชุดนี้ประเด็นที่2คือปัญหาเศรษฐกิจโดยโพหลายสำนักพบว่าอเมริกันไม่พอใจกับราคาอาหารและเชื้อเพลิงที่พุ่งสูงขึ้นรวมถึงอัตราดอกเบีย้ย ที่ทำให้การซื้อบ้านสักหลังหนึ่งนะฮะกลายเป็นเรื่องยากเลยทีเดียวในขณะที่ช่วมก็มีการส่งคลื่นสะท้อนนะครับส้านตลอดทั่วทั้งอุตสาหกรรมชิปของโลก TSMC บริษัทยักษ์ใหญ่เซมิคอนดักเตอร์ของไต้หวันต้องลงมือทำอะไรสักอย่างตั้งแต่นี้เป็นต้นไปแล้วในเรื่องที่ทำแสดงความเห็นทำให้นักลงทุนวันนะครับ เกี่ยวกับการกระแสกระวนกระวายจนกระทั่งเริ่มทิ้งหุ้นของบริษัทนะครับซึ่งเป็นปัญหาของการประสัยในช่วงระยะที่ผ่านมาในขณะที่เดโมแครตก็ยังคงเสียงแตกนะครับสื่อจับข้อสังเกตโอบามากับเพลโลซียังนิ่งไม่ประกาศหนุนกัมราเฮลิสชิงผู้นำสหรัฐอเมริกา ในขณะที่ตัวแทนเดโมแครตส่วนใหญ่รีบออกมาประกาศสนับสนุนรองประธานดีกมารอยเฮลิสเป็นตัวแทนชิงตําแหน่งประธา,านดีสหรัฐอเมริกาแข่งกับโจไบเดนขออภัยฮะแข่งกับโดนัลด์ทรัมป์ภายหลังคําประกาศถอนตัวของโจไบเดนแต่เป็นสิ่งที่น่าสังเกตว่าแกนนําระดับอาวุโสหลายคนยังคงสงวนท่าทีไม่แสดงจุดยืนว่าจะให้การสนับสนุนถือตั๋วผู้แทนเดโมแครตคนใหม่หรือไม่นะครับในขณะที่ แกนนำรีพับลิกันก็จี้โจไบเดนต้องออกทันทีชี้หากเลือกตั้งไม่ไหวก็ย่อมเป็นประธานาธิบดีไม่ได้หลังจากที่ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกาไดนะ้ประกาศตอนตัวออกจากศึกเลือกตั้งล่าสุดเริ่มมีแกนนำรีพับลิกันหลายคนเรียกร้องให้โจไบเดนสละเก้าอี้ทันทีโดยอ้างว่านะครับหากโจไบเดนไม่ฟิตพอที่จะลงชิงตำแหน่งเก้าอี้ผู้นำสหรัฐอเมริกาในอีกสมัย ก็ย่อมไม่สามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้นําสหรัฐอเมริกาต่อไปได้นี่คือเรื่องอื้อฉาวครั้งประวัติศาสตร์นะครับโจไบเดนเป็นคนไร้ความสามารถพวกเดโมแรัร์ดรู้ดีแต่ยังพยายามโกหกเพื่อปกปิดไม่ให้คนอเมริกันรู้เรื่องนี้หากสมรสมรถภาพทางปัญญาของโจไบเดนไม่เพียงพอจะลงสมัครเลือกตั้งเขาก็ไม่มีสมรถภาพเพียงพอที่จะถืออำนาจควบคุมนะครับแนวปฏิบัตินิวเคลียร์ของสหรัฐเช่นกัน ฮัตสันซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการสภาคองเกรสนะครับขออภัยฮะซึ่งฮัตสันเป็นประธานคณะกรรมการคอนเกรสรีพับดูกกนแห่งชาตินะได้ออกมายืนยันว่า d e m o c r a ตโกหกชาวอเมริกันนะเกิดการโจมตีกันมาไปมานะครับในขณะที่บลูเกนตันก็มีการจับมือ เทลรี่คินตันรองรับกัมเราเฮลิสนะครับไม่กี่ชั่วโมงหลังจากโจไบเดนนะครับยกธงถอนตัวเนทันยาฮูบินด่วนเข้าวอชิงตันขออยู่ข้างอเมริกันไม่สนว่าใครจะเป็นประธานาธิบดีสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าอาดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาบริลกินตันนะครับอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐอเมริกากัมราเฮริสนะครับเมื่อวันที่ที่2ี กรกฎาคมประกาศรับรองกัมรายเฮริสไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาโจไบเดนยอมประกาศวางมือคนสำคัญในพักคที่ประกาศหนุนเฮริสนะครับรวมผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับเกวินนิวซอมผู้ว่าการรัฐมิชิแกนนะครับกรชชนแล้วก็ร,รัฐมตรีกรนาคมสหรัฐอเมริกาสาย LGBTQ นะครับแล้วก็ด้านนายกรัฐมตรี อิสราเอลบัจาบินเนทันยาฮูบินด่วนเข้ากรุงวอชิงตันดีซีทันทีนะฮะหลังมีกำหนดหาลือกับทางโจไบเดนการที่เป็นประเด็นคือการก่อการจราจนและการก่อการร้ายฮะที่เกิดขึ้นในบางกประเทศมีคนเสียชีวิตไปกว่า100คนได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมากนะฮะสาเหตุหลักๆก็เกิดจากรัฐบาลมีนโยบายหลักนะครับที่จะมอบตำแหน่ง สำคัญสำคัญในรัฐบาลนะครับแล้วก็เจ้าที่ของรัฐนะครับให้กับลูกหลานของอดีตทหารเนะี่ที่ทำการช่วยในการทําสงครามในการก่อตั้งประเทศขึ้นมาทําให้กลุ่มนิสิตนักศึกษาแสดงความไม่พอใจก่อการชุมนุมประท้วงนะครับจนเป็นที่มาสําคัญของศาลมีคําพิพากษานะครับยกเลิกคําสั่งดังกล่าวนะครับสื่อของทางอินเดียก็บอกว่าผู้ประท้วงเปิดเผยว่า ความเป็นอธิปไตยยังคงเกิดขึ้นต่อไปในประเทศหากพวกเขายิงใส่ประชาชนเหมือนกับการยิงนกในขณะที่รัฐบาลก็มีคําสั่งให้ยิงประชาชนได้หากมีการพบเห็นสุดท้ายทุกอย่างก็เริ่มดีขึ้นหลังจากศาลพิพากษาเรื่องนี้ขึ้นมาสถานการณ์ความรุนแรงก็เบาบางลงเรื่องการลาออก ไม่ลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีของโจไบเดนนะครับถึงแม้ว่าจะได้กัมราเฮลิสนะครับเข้ามาเป็นค a n d i d a นะครับชิงตำแหน่งประธานาธิบดีคนต่อไปนะครับซึ่งคราวนี้ก็เอาผู้หญิงสู้กับผู้ชายซึ่งเป็นหลักที่เขาเชื่อว่าจะแก้ไขปัญหาได้นอกจากประเทศไทยจะใช้หลักคิดนี้แล้วนะสหรัฐอเมริกาก็ใช้หลักคิดนี้เหมือนกันแต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าโจไบเดนโดนดอกสองเมื่อคนในพัก นะครับของโจไบเดนแกนนัมรีพับลิกันเองก็จี้ให้โจไบเดนนั้นลาออกนะครับแล้วก็บอกว่าสิ่งที่พรรครีพับลิกนะันทำอยู่ตอนนี้คือการโกหกประชาชนนะครับเพราะว่าทางโจไบเดนกำลังเป็นบุคคลที่ไร้สมรรถภาพนะครับและก็กำลังมีปัญหานะครับ เป็นคนที่เริ่มมีอาการอัลไซเมอร์นะครับและมีการเรียกหมอเข้าไปพบหลายต่อหลายครั้งยังมีสสของรีพัรบลิกันนะครับอีกหลายคนออกมาประสานเสียงกดดันให้โจไบเดนสละตตำแหน่งนะครับทั้งนี้ก่อนหน้านี้นะฮะจะมีการประกาศตัวชิงตำแหน่งเจดีแวนสสสวรีพอบลิกันจากโอไฮโอคู่แข่งของประธานดีโดนทรัมป์ก็ออกมายืนยัน คำถามกับดักโจไบเดนมีความชอบธรรมในการเป็นประธานาธิบดีต่อได้อย่างไรนะครับนั่นก็คงจะเป็นแรงกดดันที่กําลังเกิดขึ้น,นของโจไบเดนในขณะที่รีพับลิกันก็กําลังอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะลําบากในขณะที่ประเทศที่กําลังทําสงครามอยู่ตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นอิสราเอลไม่ว่าจะเป็นยูเครน Now, หนาวเลยเดียวฮะเพราะว่าคราวนี้เมื่อเปลี่ยนประธานาธิบดี นโยบายต่างๆย่อมจะเปลี่ยนแปลงไปด้วยนั่นหมายความว่าโอกาสที่ยูเครนและอิสาราเอลจะถูกลอยแพมีความเป็นไปได้สูงเลยทีเดียวนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเตอศักดิ์จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะทรงพระเจริญทรงพระเจริญทรงพระเจริญ จิตในห,หัวใจปวงราชชาวไทยพักีราชันปวงราชชาวไทย คอยหมู่ย่ญ่แผ่นดินิินทานฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาหวานน้ำกึดนได้กินฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชนฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชาฟ้าคอยห่วงหาอาอนผู้คนฟ้าพา,พามาตนผ่านพ้นโพยภัย ค่าปันแบ่งไปนำใจเลิศนวนแผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบให้สัญญาพ่อผู้มีพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน,รชชนพร,ราทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฟ้าไพยไม่เคยไหวหวัว่น,นฟ้าทรงผูกพันไปฟ้าชาวไทยฟ้าทรงสุขใจเธอไทยร่มเย็น ที่สิทให้สัญญาพ่อผู้มีพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชนไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชนฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ฟ้าปันฟ้าไพ่ไม่เคยไหว้วไหว,ไว,วฟ้าทรงผูกพันให้ฟ้าชาวไทย ว่าทรงสุขใจเธอไทยร่มเย็น